การลงทุนเองถ้าแพนด้าถามว่ามันคืออะไรพี่คิดว่ามันคือการใช้เวลาในแต่ละวันแต่ละชั่วโมงอะให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้เช่นหนึ่งชั่วโมงเนี้ยเราเก่งขึ้นนิดนึงไหมเรามีความรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่าซึ่งมันอาจจะต่างไปสำหรับมุมมองที่เราใช้ในการเสพสื่อในปัจจุบันเพราะว่าพี่เชื่อว่าวันนี้สื่อมันไปเร็วมากใช่ไหมคะโดยเฉพาะ feed ที่มันเป็น short อะไรเงี้ยแล้ว mechanic ของ เอ ไอ อ่ะมันจับให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกสิ่งที่เราสนใจแล้วก็วนกลับมาซ้ำๆได้วันที่เราสนใจเรื่องการเงินอ่ะพี่ก็เชื่อว่า feed เรื่องการเงินมันจะกลับมาพัฒนาให้เราซ้ำๆวันที่เราสนใจเรื่องดราม่าในโลกออนไลน์นะคะเราก็จะได้ feed เหล่านี้ซ้ำๆวันที่เราสนใจเรื่องการพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการจัดการเวลาการจัดการกับความท้าทายในชีวิตหรือแม้แต่เรื่องของการเรียนภาษา มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาเรื่องเหล่านี้ไปเรื่อยๆดังนั้นพี่มองว่าส่วนตัวนะยี่สิบสี่ชั่วโมงที่มีอ่ะเราลองจัดสรร ให้เป็น time boxing ก็ได้ time boxing ก็คือการตีกรอบไว้เลยว่าเวลาไหนเราจะพัฒนาตัวเองเวลาไหนเราจะพักเวลาไหนเราจะเล่นเวลาไหนเราจะให้รางวัลตัวเองเพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริงอ่ะมันจะทำให้เราสามารถที่จะ manage ตัวเองแล้วก็มีประโยชน์กับตัวเองจากสิ่งที่เราเสพได้ทุกๆวัน